ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะผม โอเค
จนกระทั่งธานาทอส
เดี๋ยว โอเค วันนี้เราจะมาเล่น เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ของ
จะมาเล่นมอดมังกรนะ ตอนนี้ผมได้เตรียมของไว้ก่อนนะ
อาทิน่าได้กลับมาเคทอสนะครับและเตือนให้พบ
ที่ผมต้อง อุ้ย
แต่เกรทอส
ที่ผมต้องเสกของมาใช่ไหม เพราะว่า
ที่กับเจ้าก็ต้อง
คือมันหายากไง ลองเล่นแล้วครั้งหนึ่ง
เกรทอสที่ครองพลัง
โอเค
ได้สงครามนั้นก็ยังคงมีการติดต่อสัมผัสกับกองทัพสปาร์ตา
โอเคเดี๋ยวเราจะ
นะครับแล้วก็เกรทอสสามารถ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองใช้ เอ่อ
ช่วย
Aether Sword นะครับผม
ในการร่วมรบร่วมสู้ ซึ่งเรื่องของของเทพเจ้าซึ่งอาเทนาได้มีการกักตัวและขอรับผู้ปกครองนั้นอยู่
โอเค โอเค เดี๋ยว อันนี้เป็นมอดมังกรที่บินได้นะผม เดี๋ยวเราจะเอา เอ่อ Ender Dragon มาแล้วกันนะ กดวาง ก็ แล้วก็เอาปลานะผม ตรงนั้นลดเสียงก่อน
มีชีวิต
ปลาให้มันกินนะนี่ไงครับผม
ทำให้เครทอสนั้น ต่อสู้กับ
ก็เหมือนกับม้าเลย แล้วก็เอาที่ขี่ไปใส่นะ
โดยซุสนั้นได้นำเสนอให้เครทอสนั้นได้ใช้แห่งโอลิมปัสนะครับ
นี่ นี่ครับผม ใส่เกาะได้นะ แต่ผมไม่ใส่เกาะ ทุกคนก็เงยหน้าผมนะครับ ก็จะบินไปเองนะผม
ปัสนะครับ
เง
แล้วก็ได้ใช้
ยหน้ามันก็จะไปเองนะผม นี่ครับบินได้จริงนะผม
ที่กำลังควบคุมกับซุสอยู่มานะครับทำให้
<coughs>
มือของ
โอเค
ที่แน่นอนครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันบินเร็วๆก็กดกระโดดนะผม ซึ่งมันจะบินอันนี้มาก แต่ว่าผมไม่ชอบอะ คือมันบินทีนี่โห
ตัวเองนั้นเป็นของ
<coughs>
และใช้ดาบแห่งโอลิมปัสฆ่าเครทอส
โอเค มัดมังกรนะ
ไปสู่
มันจะตั้งเป็น เออ อันนี้ใหม่เลยนะ ซีรีส์ใหม่
ใจ
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง กดกดชิปนะผมเพื่อให้มันนั่งนะผม
เครทอสได้ออกเดินทาง
นี่ ไม่ใช่นั่งสิ ถ้าจะเป็นเรียกว่าหมอบแทนนะ
กาลเวลาและก็ได้เข้าไปปลุกมือ
โอเค
แล้วก็ใช้ดาบแห่งโอลิมปัสในการเสียบแขนไปที่ซุสในระหว่างที่ต่อสู้อยู่อาเทนาได้เข้ามารับดาบโดยซุสนั้นเฉลยว่า
โอเค
ซึ่งก็หนีรอดจากเหตุการณ์นี้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเทพเจ้าได้ฟังว่า
ตัดไม้ทำ <laughs> ตัดตัดไม้ทำลายป่าลืม
ได้พาเหล่าไททัน
โอเค ผมว่า ผมว่าเรา
กล่าวอย่างหนักครับได้พาเหล่าไททันกลับมาต่อสู้ที่
ผมว่าเดี๋ยวเราเอาไม้คืนสู่ธรรมชาติดีกว่า
การแรกเครทอสได้ช่วย
เฮ้ย <coughs> มา
อภิเษกที่จะช่วยเหลือเครทอสหลังจากที่เขาได้ต่อสู้และพ่ายแพ้
เออติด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 
พวกพ้องทั้งหมดและได้เปิดเผยความจริงว่าเขาต้องการให้ไททันกลับมาล้างแค้นในช่วงเวลานี้นะครับ เครทอสได้ลงไปสู่นรกอีกครั้งหนึ่งและได้พบกับฮาเดสและก็ต่อสู้กับฮาเดสโดยอาเทนาได้บอกว่ามีวิธีเดียวที่จะสามารถกำจัดซุสได้ก็คือการเปิดกล่องแพนโดราที่อยู่ที่กลาง เปลวเพลิงของโอลิมปัสนะครับที่จะต้อง
โอเค เดี๋ยวตรงเดี๋ยว ต้นไม้ตรง เอ้ย เดี๋ยวมาใหม่ตรงต้นไม้ตรงนั้นดีกว่า มันดูเด่นๆดีนะ ใหญ่ๆดี
ที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ใต้สุดของโอลิมปัส ให้มาสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะเปิดเปลือง
โอเค
ราว่าแพนโด
ไม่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 ดีกว่าให้มันเออต้นไม้ที่มันใกล้ๆดีกว่านะ
ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยและก็ต้องการที่จะปกปักตัวนะครับเครทอสได้พา
นี่ต้นนี้ดีกว่าสีต้นนี้
มาที่เปลวเพลิงโอลิมปัสนะครับแล้วก็แพนโดราพยายามที่จะสละชีวิตตัวเองแต่เครทอสก็ปฏิเสธนะครับถึงแม้ตัวเขาก็ตามนะครับจนกระทั่งได้พบกับซุสนะครับแล้วก็ เครทอสได้ต่อสู้กับซุสอีก
โอเค
ส่วนแพนโดราในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ใช้เวลา วิ่งเข้าไปสู่เพลิง
โอเคเราจะทำ
ว่าอย่าปล่อยให้แพนโดรากลายเหมือนกับเมียและลูกของแกที่แกฆ่าไปนะครับ
นี่นะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมทำผิดด้วย <laughs> ทำผิด โอเค
แพนโดราสามารถวิ่ง
<coughs> เราจะไม่ตัดต้นไม้ตรงนี้นะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้ ไม้ไม่มีอยู่มันก็จะไม่
แพนโดราก็ได้รู้ความจริงว่าของ
โอเค เออ เออ
ซึ่ง
เกือบตาย
ที่เครทอสเนี่ย เครทอสเลยโกรธมากๆเลยครับแล้วก็ออกไปตามต่อสู้กับซูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ จนได้มีการต่อสู้กันภายในร่างกายของไททันนะครับ
โอเค
ทางด้านของเครทอสก็ได้
โอเคอันนี้ต้นเล็กนะ
หัวใจของตัวเองนะครับเสียบไปที่หัวใจของภรรยาของก็ซุสจนเครทอสสามารถสังหารเทพทั้งหมดนะครับแล้ว ในตอนนี้นะครับ
โอเคระหว่างสีเราจะตัดต้นเล็กๆนะนี่ต้นใหญ่ปะไม่ใหญ่มากนะ
ที่ แต่ว่าในร่างกาย
นี่ปะวะ
เนี่ย
ดูก่อนโอเคไม่ใหญ่มากนะผม
แพนโดราอยู่
แต่ผมพูดจริงนะคือผมชอบต้นแล้วโอ๊กมากกว่าก็จะเป็นต้นไม้ดำๆที่มันอยู่ใน ที่มันจะมีเอ่อ Woodland Mansion หรือว่าบ้านร้างนะ
ก็ใช้พลังที่สามารถ
อยู่อะ
ได้
<coughs> มา
อาเทนาได้กล่าวว่าจะเอาพลังนี้นะครับไปดูแลเหล่ามนุษย์ต่อไปนะครับแต่ว่าเครทอสเลือกที่จะ นะครับ
โอเค
ตัวอาเทนาก็กลัวกับเหตุการณ์นี้มากเลยครับที่ทำให้อาเทนานั้นพลาดพลั้งเครทอสที่เครทอสนั้นเลือกที่จะเอาดาบของเขานั้นเสียบไปที่ตัว
โอเค
ทั้งหมดของซุส จากนั้นเครทอสก็จะสลบไปแล้วก็รอการจัดการ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม อันนี้พัมกินโอเคใช้ขวานตัดได้ โอเคนะ
เวลาผ่านไปหลายปีครับเครทอสมาใช้ชีวิตในดินแดนมนุษย์อย่างหนึ่งดินแดน
ใช่ไง เฮ้ย
เก้าดินแดน ทอส
โอเค
กับลูกชายของเขาที่กำเนิดขึ้นมาที่ชื่อว่าอาร์เทมัสเครทอสได้ถูกมนุษย์จากโซ่ตรวนที่อยู่ในมือของเขาได้ถูก ที่ดินแดนแห่งนี้ครับ ซึ่งตัวเขานั้นได้เริ่มทำพิธีในการเผาศพภรรยาของเขาที่ชื่อว่าเคลที่เพิ่งได้เสียชีวิตไป เครทอสต้องการอัฐิของภรรยาไปบนเรื่องความเป็นศพของนายเครทอสจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปกับ
โอเค มังกรเราอยู่ตรงนู้นนะ
กังวลกับลูกชายว่าต่อ
โอเค
เขาไม่ไหว
อุ้ยโอ้โหเกือบตาย นี่ยังไม่มีเกาะนะผม
ขึ้นมาในดินแดนนี้ เครทอสกับอาเทียสกำลังจะเดินทางไปกับแพนโดราและก็บันเดอร์ชายปริศนาที่มาเคาะประตูและต้องการตามหา
โอ้เสียดายกดทีเดียวไม่ได้นะ
เครทอสนั้นได้มีการต่อสู้กับบันเดอร์จนจัดการเขาได้สำเร็จ
โอเค
นั้นเอง เฟรยานั้นได้มีการทำลายนะครับ แล้วก็ไล่ต่อสู้กับเกรทอสอยู่เรื่อยๆ
เออ เดี๋ยว มันมา
อาร์ติอัสนะครับนั้นเป็น
มันอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ
ไททันครับที่มีในการ
ผมได้ยินเสียงแม่มดนะผม
ทำให้
เดี๋ยวจะไม่กินปลานะ
ตอนนี้ ความร่วมมือและความ
เพราะว่าปลานี่เป็นอาหารของมังกร
และก็ความชีวิตของพวกเขาก็ได้ แห่งหมดแล้วนะครับ ตามการ
ให้ทองมา
ก็เลยไป
เออ อ๋อ มังกรอยู่ตรงนั้นเอง
นะครับก็คือ
<coughs>
เปิดประตูทองครับที่ดำนะครับโดยเขาได้พบกับแม่มดคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟรย่า
โอเค
ซึ่งผู้หญิงเป็นของอาเตียสในการหาวิธีในการเปิดประตูนี้ในวันนี้นะครับจนได้พบกับมิเมียครับที่ถูกเข้าประตูของสุดท้ายก็คืออาเตียสนะครับมิเมียบอกว่าต้องหาวิธีในการเปิดประตูให้ได้แต่ตอนนี้ประตูของทองนั้นถูกปิดไปแล้ว
โ
เมียใน
อเค
ทำวิธีผู้รอบรู้นะครับไปตามหาวิธีการเปิดประตูให้เองแล้วก็ได้รับเป็นความจริงเกี่ยวกับที่หายไปว่า
เธอ นี่ไงจริงๆด้วยแม่มด แม่มด โอเค
เทพเจ้าเป็นอย่างนี้
โดนตัวเอง
ที่เจอกันนะครับ ที่ทำให้เทพเจ้าได้การต่อสู้กับเหล่าเทพนะครับเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้ ตอนตายเกือบทั้งหมดนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ โอดินนั้นต้องการตัวอาร์แกนสตูนะครับก็เลยส่งลูกน้องอย่างบันเดอร์แมกนิกและเมนิกซึ่งเป็นลูกของทอสมาฆ่าอาร์ติอัสนะครับ
เดี๋ยวนะ
ได้เข้า
ผมใส่บันไดผิด
และแมกนิก
จะเป็นของจังเกิลนะ
ซึ่งการทำให้เฟรทอสนั้นสามารถสังหารแมกนิกรวมถึง ลูกอาร์ติอัสจะป่วยนะครับแล้วก็สลบไปเฟรทอสได้พามาหาเฟรย่าครับเพื่อให้เขารักษาเฟรย่า
โอเค สองทีตายปะ
หัวใจที่คนตายนะครับที่กับเขา
โอเค น่านะผม เพราะว่า
การต่อสู้กับคนได้ครับเฟรทอสเลยกลับบ้านไปเอาดาบโซ่นะครับจากราชานะครับแล้วก็ได้มาถึงหน้าที่ที่
<coughs> โอเค โอเค
ที่เฮมหาสำเร็จนะครับเฟรทอสก็ได้ส่งผู้เล่นของเขานั้นได้มีการบอกความจริงกับลูกว่าอาร์ติอัสเนี่ยก็เป็นเทพเจ้า เทพเจ้าอย่างอาร์ติอัสนะครับก็ได้พยายามจะทำลายโลกิในครั้งนี้ก็สำเร็จ เฟรทอสก็ได้หาวิธีในการเฟรทอส
โอเค
ระหว่างที่เราจะเข้าไปนั้นเนี่ยบันเดอร์ได้มีการเริ่มโจมตีเฟรทอสนะครับ ทำให้ศัตรูที่จะเข้าประตูตามเข้าไปกันหมด นะครับ พวกเขาก็ได้โผล่มาที่ประตู
โอเค
ความจริงว่าเฟรย่าเนี่ยเป็นแม่ของบันเดอร์นะครับลูกสาวที่เองที่มีความอมตะแต่ว่ามีความอมตะ เขาอะต้องแลกมากับการที่ลูกของเขาความรู้สึก
กินก่อนนะ
หาวิธีในการที่จะล้างแค้นแม่ของตัวเองนะครับ เขาจะต้องหาวิธีในการเปิดประตูของตัวสังหารนะครับโดยต้องไปหานินจาของมิเมียนะครับ นะครับทำให้ระหว่างที่หาดวงตาเนี่ยก็ได้พบกับบันเดอร์พอดีนะครับในการต่อสู้กับบันเดอร์ในครั้งนี้นะครับเฟรย่า บันเดอร์ ที่ ลูกของตัวเองมาให้เครทอสนั้นฆ่านะครับเครทอสที่บาดเจ็บอยู่นะครับอาเทียสก็เลยเดินเข้ามาปกป้องพ่อของตัวเองครับทำให้เขาได้กอดอาเทียสไว้แล้วก็นั่งบันกันนั่นเองแต่ระหว่างนั้นเนี่ยลูกศรแห่งมิซิงโครนนะครับได้เข้าไปเฉี่ยวที่ร่างกายของบันเดอร์พอดีครับทำให้คำสาปที่แม่ของเขาเนี่ยได้สาปไว้ก็เสื่อมลงทันทีครับทำให้
โหเยอะเลย ใส่ผิดอันนี้ก็
บันเดอร์นั้นกลับมีความรู้สึกอีกนะครับแล้วก็สามารถตายได้แล้วนะครับเครทอสกับอาเทียสเนี่ยก็ได้มีการสู้กับบันเดอร์ครั้งสุดท้ายครับโดยเฟรย่าก็ขอให้ไว้ชีวิตเขานะครับแล้วสุดท้ายแล้วบันเดอร์เนี่ยก็ให้อภัยแม่ของตัวเองที่สาปเขานะครับแล้วก็พยายามจะบีบคอลงตายในเรื่องจากวงจรอุบาทว์นะครับทำการฆ่าบีบคอบันเดอร์ทิ้งทันทีครับและบันเดอร์ก็ตายไป
โอ้ย
แล้ว ก็มี สามปีแน่นอน และเธอเนี่ยก็บอกว่าจะหาวิธีในการจัดการเครทอสผู้เป็นลูกให้ได้นะครับแล้วก็เธอได้เนรมิตนั่นเองเครทอสกับอาเทียสนะครับก็กำลังทำภารกิจ
โอ้ยกดผิด โอเค เดี๋ยวต่อไปผมก็
ของแม่
ที่ผมหายไปไม่ใช่อะไรหรอกนะ สอบนะ ตอนนี้ปิดเทอมแล้ว โอเค
รู้ความจริงว่าเฟย์เนี่ยเป็นอะไรอย่างแน่นะครับซึ่งเป็น นะครับเครทอสได้รับรู้คำทำนายของกระดานที่ทางเฟย์ได้เขียนเอาไว้นะครับซึ่งเป็นการที่เครทอสเชิญมาแล้วก็ได้รู้ความจริงว่าเครทอส โดยอาเทียสเนี่ยก็ได้รู้ความจริงว่าตัวเองชื่อว่าโลกินะครับซึ่งเป็น ตามแล้วก็โลกิของเฟย์ ที่หลังการตายของบันเดอร์ก็เกิดโลกิตกเป็นเวลาสามปีนะครับทำให้เครทอสเนี่ยจะต้องหาวิธีนะครับในการเปลี่ยนโลกินะครับก็จะเป็นการเกิดความสัมพันธ์
แต่คลิปต่อไปผมน่าจะอันนี้นะ Monster Hunter ในพี
แล้วก็ได้รู้
เอสพี นะ
ที่เครทอสได้ฝันถึง
โอเค
เทพเจ้าสายฟ้าธอร์นะครับได้เข้ามาสู่บ้านของเขาแล้วก็ได้ ที่บอลภาคที่สี่นั่นเองครับผม
เรื่องแล้ว
นี่ก็เป็นการสรุปเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ของเครทอสนะครับตั้งแต่เริ่มตอนเด็กของเครทอสจนกระทั่งจนถึงภาคที่สี่นะครับที่เขาจะได้ไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แร็กนาร็อกนั่นเองที่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเองครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเรานะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสามารถสนับสนุนรายการนี้ได้ผ่านการสมัครสมาชิกได้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
โอเค ก็เป็นความจริงนะ ผมว่าเราใช้เชียร์ดีกว่านะ โอเค
เดี๋ยวที่หน้าตรงนี้เราจะมาพูดถึงเกม เกม เกมฟุตบอลใน PlayStation สี่ ที่เน้นเป็นการเกม ดีนะ เป็นเรื่องที่มีความห่างหายจากภาคที่แล้วอยู่
โอเค โอ้โห สร้างบ้านจนเช้าเลย
ขอให้เพื่อนได้มีความสุขกันนะครับ
เออเออใช่ผมจะบอกอะไรตอนนี้จะห้าร้อยซับแล้วนะผมก็อย่าลืมกดด้วยละกันนะผม โอเค มา โอเคเอ้ย โอ้หมดแล้ว
ในส่วนที่หนึ่งนะครับการ ในเรื่องนะครับว่า ที่ตกลงมานะครับซึ่งมันจะเป็น ครับที่ จากเหตุการณ์ในการจบของเรื่อง ตัวละครภาค นะครับที่เป็นความ และ
มา ก็จะเสร็จแล้วนะผม
ที่เป็น
นะผม
ความเชื่อมโยง ที่นะครับซึ่ง โลก พระเจ้านะครับ เปลี่ยน
โอเคเราจะเอาส่วนส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะ ก่อนก่อนนะผม ไปตรงนั้นเลย โอเคเราจะสร้างบันไดกันนะผม
ในที่สุด ในความคิด และฉาก ตัวละคร ที่เอง มันเริ่ม ปริยา
เฮ้ย โอ้โห ตาย
ได้กับ
เอา เกิดมาที่ไหนแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย มีไม้ไผ่ด้วย เอาเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะผม โอเค นี่ไง
เริ่มเลย
เจอของแล้วนะผมก็มาไกลเลยนะผมก็ต้องใช้คีย์หมุดครีเอทีฟนะ เพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะ มันนี่เกินไปเดี๋ยวผมพอรู้แล้วดีกว่า save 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 ตรงนี้ดีกว่า โอเค
โดย
โหครบยัง โอเค น่าจะครบแล้ว
ตามที่บอกนะ
โห ใบไม้ ใบไม้ร่วงหมดเลย
เรโทส
อืม โอเค จะสร้างพื้นบ้านนะผม
ที่อยู่ดีเทพเจ้า
<coughs> โอเค ขอน โอ้ ใช่ขวาน จะสร้างแค่พื้นบ้านพอนะผม คลิปนี้ สร้างแค่พื้นบ้านพอ การสร้างบ้านบนต้นไม้อย่างหนึ่งที่เราควรระวังก็คือ ถ้าเกิดระวังใบไม้นะผม เพราะถ้าเกิดว่ามีอะไรไปแตะใบไม้อย่างน้อยอันหนึ่งมันก็จะเหมือนกับสลายไปนะผม โอเค
เรโทสนะครับสร้างความ
โอเค
ได้สร้าง
โอเค
นะครับ ได้สร้างเป็นการส่งต่อ
เออ นี่ต้นอะไร ก็เป็นต้นธรรมดานะ ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ เออ ใช่ ใช่ เออ ผมอย่างที่ผม ผมไปเจอในคลิปมานะ เขาบอกว่า บอกว่าต้น เอ่อ jungle นะผม ต้น jungle กับ ต้น jungle กับไอ้ต้นธรรมดาเนี่ย คือ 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 คือตอน ตอนที่มันยังไม่มีการ เอ่อ เปลี่ยน texture นะผม <coughs> เป็น texture เป็นแบบนี้นะผม เขา เขาบอก เขา คนในคลิปเขาบอกว่า มัน มัน มันเหมือนกับเอาไม้ เอ่อ <coughs> ไม้จากเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ไม้อันเก่าอ่ะ เออ ไม้ ไม้โอ๊กอุดอะ ไม้โอ๊กอะ เออ ไม้โอ๊กเวอร์ชันเก่าอะ มากลับข้างครับผม อืมนั่นแหละ มากลับข้างนะ
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
<coughs>
สามปีพอดีครับในการ
เออ อ๋อ ของเต็ม แย่แล้วไง เอาสลิงทิ้ง สลิง เป็นเชือกนะผม โอเค ไง โห ใบไม้หมดแล้ว ใบไม้หายไปหมดเลย
ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับก่อนที่จะมี เฟย์นะครับ เฟย์เนี่ยเป็นยักษ์ที่ ได้ผู้ผสมเชื้อ ซึ่ง ให้กับเฟย์ไป ตัว
โอเค
น้องเจ้าที่
เออ ผมลืมบอกไปนะว่ามังกรที่ผมเตรียมมาก็จะมีทั้งหมดห้า เอ้ย สี่ตัวนะ ก็จะเป็น ซอมบี้ Nether Water แล้วก็ Ender นะผม
เฟย์เรื่องราวที่ รู้กันว่า
นะ
ภาคที่สี่ โดยเหตุการณ์
โอเค
เหตุการณ์ที่ ว่าเฟย์
โอเค ได้แล้วนะผม แล้วก็ บันได บันได jungle นะผม เพราะว่าเราอยู่ใน jungle นะ อืม โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะวางกล่อง ลูกค้าหายไปแล้วละ ไม่เป็นไร โอเค กล่องตรงนี้ แล้วเราก็จะ เอ่อ คราฟมาอันหนึ่ง เอากล่องมาอีกอันหนึ่งนะผม อืม โอเค ได้แล้วนะผม โอเค จะเก็บของทั้งหมดลงไปในนี้นะ เฮ้ยไปตัวหนังสือบัง โอ เค เออเราจะสร้างอะไรต่อนะอ๋อรั้วรั้ว ไม้ไม้ไม้ โอเค ไม้รวมโอเค ไม้เพิ่มนะผม
และ ภาคนี้อยู่ดีก็เข้าสู่ channel และนี่คือเรื่องราวของ God of War สี่ ว่าจริงๆแล้วภาคนี้มีชื่อสั้นๆว่า God of War ส่วนใหญ่ก็มีการบ่งบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นในการของภาค ครับโดยวิดีโอ
เออ ไม้
เคยเล่นเกมนี้ได้เข้าใจเหตุ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ขึ้นด้วย อีกทั้งวิดีโอ แชร์ซึ่งก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ให้รอกันนานสักนิดนึง
โอ้เดี๋ยวลืมแล้วว่ะต้นไม้เรามาจากตรงไหนอ๋อไง
เรื่องราวของ God of War ภาคนี้จะเริ่มต้นด้วยความตายแห่งภรรยาของเครทอสซึ่งเขาและลูกชายอาทิลัสก็กำลังเตรียมตัวที่ทำพิธีการเครื่องรางครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ก็ได้มา
โอเค โอ้โหเกือบเกือบเกือบตกเกือบตกเกือบตก เดี๋ยวเราปลาให้มังกรกินหน่อยนะผม
ที่อาทิลัสแปลงร่างมาเพื่อทดสอบความสามารถของลูกชายว่าเขาพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วหรือยัง
โอเค
โดยเราจะได้เห็นความเข้มงวดของเครทอสที่แสดงออกกับลูกชายครับ ในทางกลับกันเราก็จะได้เห็นความอ่อนโยนของอาทิอัสที่มีจิตใจ ของเททอสว่าเขาเองก็ต้องฝืนตัวเองในการสังหารผู้อื่นแบบนี้ครับ เพื่อการเอาชีวิตรอด
เอาเอา เอา ออกไม้ก่อน โอเคฝีมืออาจจะตกไปหน่อยนะผมเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมาก
อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของโทก็ทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นและเมื่อทุกอย่างจบลงอาทิอัสที่สามารถควบคุมสติได้ก็ทำให้เครทอสได้ข้อสรุปว่าลูกชายของเขานั้นยังไม่ อีกทั้งยังได้พูดถึงการป่วยของอาทิอัสช่วงแรกในอาการมานานแล้วอีกด้วย
เออเนี่ยเลยโอ้ย โอเคเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
สองกลับมาที่บ้านเพื่อทำการเก็บอัฐิของภรรยา และมันคือเหตุผลในการเดินทางในครั้ง นี้นั่นก็เพราะว่าเขาทั้งสองอย่างปลอดภัย เธอบอกพ่อลูกไว้ว่า
โอเคก็งั้นเราเป็นว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะผมผมก็ต้องจากลาไปแล้วนะผมว่ามันนานเกินไปนะผม โอเคผมจะพยายามอัด อัดให้ไม่เกินสามสิบนาทีนะผมเพราะว่าเครื่องผมมันก็จะเต็มเหมือนกันโอเคก็แค่นี้นะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยครับผม